อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับ เอ่อวันนี้ผมก็จะมา เผยข้อข้องใจเกี่ยวกับเกียร์ฟอร์ดเฟียสต้านะครับว่าอาการทั้งหลายทั้งมวลที่มีปัญหากันที่ออกข่าวกันเกิดจากสาเหตุใดนะฮะ อันนี้คือผมผ่าพิสูจน์ด้วยตัวเอง นะคือความคิดผมเองเหมือนเดิมไม่ต้องเชื่ออ้างอิงกับใครนะไม่เชื่อถือก็ได้ไม่ว่ากัน แต่จะสรุปให้ฟังคร่าวๆว่า นี่นะครับ นี่คือเกียร์ฟอร์ดเฟียสต้า เป็นเกียร์หก speed มันจะใช้หลักการคือใช้ มอเตอร์เป็นตัวปั่นชุดเฟืองเพื่อเข้าเกียร์นะฮะนี่คือการทำงานมันโดยมอเตอร์มันเป็นเขาเรียกว่าชุดนี้มันจะควบคุมด้วยแผงวงจร ที ซี เอ็ม ตัวนี้คือ ที ซี เอ็ม มอเตอร์สองตัวสองตัวนี้ทำหน้าที่กดคลัตช์คลัตช์ซึ่งจะเป็นคลัตช์สองชั้น อ่าสองชั้น ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆที่ออกข่าวก็คือว่าเข้าเกียร์แล้วหลุดรถหลุดบ้างรถไม่มีกำลังบ้างปัญหามาจากจุดไหน ที ซี เอ็ม จะควบคุมการทำงานของมอเตอร์ step มอเตอร์นะครับโดย โปรแกรมข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ก็จะส่งมา ป้อนมัน สมมุติว่า สมมุติว่าสมมติเขาป้อนโปรแกรมมาปุ๊บเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งหมุนมาขนาดหนึ่งรอบอย่างนี้ปุ๊บไอ้ตัวนี้ล็อกเข้าปุ๊บเกียร์หนึ่ง อ่าเกียร์สองหมุนมาอีกรอบครึ่ง เป็นเกียร์สองอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิด ชุด คลัตช์ชุดสปริงคลัตช์มันเริ่มล้าพอเริ่มล้ามาเขามันจะ เวลามอเตอร์ทำงานปุ๊บมันเหยียบกดหวีอ่ะกดลูกปืนอ่ะกดคลัตช์ไปอ่ะ มันไม่อยู่สนิทเหมือนเมื่อก่อน มันก็เลยมีการคลาดเคลื่อนไปหนึ่งฟันอย่างเงี้ย อ่ากว่าจะหยุดปุ๊บเคลื่อนเคลื่อนไปฟันหนึ่งปุ๊บแต่มอเตอร์ไอ้ ซี เอ็ม ยังควบคุมอ่ะยังทำงานอยู่เหมือนเดิมคือมันทำความได้ว่ารอบครึ่งก็คือรอบครึ่งแต่มันเพิ่มมาหนึ่งฟันมันก็กลายเป็นเหลือช่องว่างนิดนึง ถ้ามันล้าไปอีกก็เพิ่มมาอีกนิดนึงไปสองฟันสามฟันแต่อันนี้ก็ยังรอบครึ่งอยู่เหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้ทำการ reset ค่าใหม่ตั้งค่าใหม่มันก็จะเกิดการเข้าไม่สุด อ่าคันเกียร์เขาโยกปุ๊บรอบคือมันเข้าไปสุดพอเข้าไปสุดปุ๊บมันก็แทงเราหลุดแทงเราหลุดอ่าอย่างนี้หรือรถไม่มีกำลังอ่าไม่มีกำลังเพราะว่าไอ้ตัวนี้แทนที่มันมันบอกว่าหมุนมอเตอร์หมุนปั่นปั่นปั่นตัวเนี้ย อ่าปั่นปั่นตั้งตั้งก้ามปูว่าต้องหมุนสิบสามรอบงี้เพื่อจะกดคลัตช์ให้อยู่ แต่เมื่อคลัตช์มันล้าขึ้นล้าขึ้นสปริงตัวนี้ครับล้าขึ้นล้าขึ้น อ่าพอล้าขึ้นปุ๊บ มันก็จะหมุนสิบสามรอบเหมือนเดิม ไม่ตั้งค่ามันก็เกิดการ ละไม่จาก พอไม่จากแรงกดก็เหมือนกับเราเลียคลัตช์อ่ะ ไม่มีกำลังมันก็เออดีไม่ดีคลัตช์ไหม นี่คือปัญหาของมันจริงๆแล้วตรงนี้เราต้องทำการไป reset ตั้งค่าระบบใหม่ โปรแกรมตัวนี้อยู่ที่ศูนย์ที่เดียวนะครับ มันจะมีต้องคอมเสียบจะใช้คอมอย่างเดียวทำอื่นมันไม่ได้เลยเพราะเราไม่ไม่ไม่มีสามารถตั้งได้ไม่เหมือนคลัตช์น้ำมันนะครับที่เราตั้งได้อันนี้ไม่ใช่มอเตอร์เราต้องไปป้อนโปรแกรมมันที่ ที ซี เอ็ม ตัวนี้ ให้รับข้อมูล ให้ประเมินผลมา สั่งสั่งชุดเกียร์แล้วมันจะมีวิธีการลองเขาจะเสียบก็ตั้งทีละลองมุดไล่เกียร์คือเกียร์แยกไปสามเพลาอันนี้เพลากำลังเพลาตรง รับจากคลัตช์โดยตรงนะจากเครื่องมา อ่ะพอชุดนี้ อาจจะมีสามเกียร์ ตัวล่างสุดนะฮะเกียร์ถอย เกียร์หก เกียร์ห้า นะคราวนี้ อันนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์สามเกียร์สี่ เกียร์สอง ฮะ หนึ่งสามสี่สอง ห้าหกถอย ฮะมีแค่นี้ นี่หลักการมัน แล้วก็ทำงานมอเตอร์ทำงานเป็นจังหวะเป็นตัว อ่าบอกตัวมันจะไอตัวนี้จะควบคุมหมด ปัญหาที่เจอคือเจอที่ตัวนี้คือเราป้อนข้อมูลไม่ได้คลัตช์ชุดนี้ใช้ได้เป็นสิบปีถ้าคลัตช์หนามากไม่มีการหมดง่ายๆนะฮะ ปัญหาที่เจอคือตัวนี้มันไม่เสีย ไอ้ตัวนี้เสียยากมาก มันไม่เสียแต่ว่าเราต้องไปลงโปรแกรมไปลงข้อมูลไปสร้างคือคือง่ายคือไปตรวจเช็คมันบ่อยๆคือไปอัปเดตอ่ะพูดง่ายอัปเดตอ่ะเหมือนเราเล่นโทรศัพท์เงี้ย แต่เวลาอัปเดตแล้วนะอัปเดตแล้วคือคือเราต้องไปอัปเดตมันเรื่อยๆให้มันจับค่าว่าเออเกียร์หนึ่งหมุนกี่รอบหมุนกี่ฟันกี่เฟืองอย่างนี้ อ่า นี่คือเทคนิคของศูนย์ฟอร์ดคือเขาต้องการให้คุณไปหาเขา บ่อยๆเอาเงินให้เขาบ่อยๆค่าตรวจเช็คค่าอะไรเพราะคุณไม่มีทางไปทำที่อื่นได้เลย เพราะโปรแกรมตัวนี้มันอยู่ในศูนย์ฟอร์ดเท่านั้น นอกจากจะมีใครเก่งฝีมือเอาออกมาได้นะฮะ นี่คือปัญหา และปัญหาทั้งหลายทั้งมวล ที่เขาบอกว่าเออไปเปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้แล้วจบเลย ใช่ถ้าเกิดค่าระยะมันค่าระยะความแข็งมันเท่าตัวเดิมที่ตัวนั้นตั้งค่ามามันก็จบเลยแต่ถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหม มันเสียตรงไหนผ้าคลัตช์ก็เหลือเยอะเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูผ้าคลัตช์ เหลือเยอะทั้งสองแผ่นเลยฮะ เหลือเยอะไม่เปลี่ยนก็ได้แต่คุณต้องไปลงทำการ reset ระบบตัวนี้ตั้งค่าตัวนี้ใหม่ นะครับ เพื่อเพื่อให้มันจับจังหวะว่าสมมติเกียร์เนี้ย ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันต้องหมุนตัวเนี้ยกี่มอเตอร์เนี่ยหมุนกี่รอบทดกำลังไปกี่รอบถึงจะให้ตัวนี้มาดันเป็นเข้าล็อกนี้ได้เป็นเกียร์นี้ได้ เพราะแต่ละเกียร์มีช่องว่างห่างกันอยู่ หมุนไม่เท่ากันแน่ นี่หมุนเท่ากันแน่ นี่คือปัญหาที่ ยังไม่รู้กัน นะฮะ ว่า และวิธีการใส่อย่างการเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างมันจะมีตำแหน่งมีมาหมดครับอย่างหลายดูนะ ไม่ใช่ว่าจับมาถึงเสียบปุ๊บเสียบปุ๊บเหมือนคลัตช์ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีตำแหน่งบอก เริ่มแรกเลยเอาง่ายเลย ไอ้ตัวนี้ ให้ทำมาของน็อตไว้มีตัวเดียวตำแหน่งนี้ต้องตรงกับไฟวิที่เครื่องมันจะมีสีบอก ต้องตรงเท่านั้นแต่ใส่ก็ได้หมด รูเท่ากันแต่ถ้าใส่ผิดไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ขีดนี่ กับสีนี่ เวลาใส่ อ่ะ ต้องตรงกันอย่างนี้ ใส่อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้แต่ใส่ได้ถามว่าใส่เข้าได้แต่ถามว่าทำไมถึงใส่ไม่ได้ เพราะชุดนี้มันจะมีสปริงกันเขาเรียกบูทอะไรทุกอย่าง เพื่อลดแรงสั่นแรงอะไรกระชากแต่ตัวนี้คือการจับสัญญาณ จับสัญญาณ อะไรสักอย่างนี่แหละเขาทำมาเขาออกแบบมาแล้วเราต้องทำตามเข้าไป ผู้ผลิตคือยี่ห้อรุก เจ้าเดียวเท่านั้นในอเมริกามาเก นี่คือเหตุผลนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะลง YouTube แล้วก็ไปศึกษาเอานะครับว่าจริงไม่จริงยังไง มันบางทีมันก็ไม่เลวร้ายขนาดที่คิดแต่เพียงแค่ท่านปล่อยปละละเลยกันเอง ฮะแต่ศูนย์ฟอร์ดก็ไม่กล้าบอกตรงๆว่าเออคุณต้องมาหาผมประจำนะห้ามไปที่อื่นเขาก็ไม่กล้าบอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นี่คือเหตุผล โดยผมช่างโอครับ จบข่าว